เบื่อแล้วส้มตำอยากรับประทานส้นตีน คงชื่นชีวี ขอสักทีจะได้นอนหลับ เบื่อแล้วส้มตำอยากรับประทานส้นตีนคงชื่น
ก็มองมันนานก็มองมันนานก็ชอบมันนานก็ชอบมันนานไม่รู้เหมือนกันว่าเธอจะชอบเราไหม เป็นผู้ชายแมนๆที่อยากได้เธอมาเป็นแฟน อยากจะให้เธอมาควงแขนเรื่องเงินทองฉันมีเป็นแสน
อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะตราตรึงในใจน้องแม้ว่าสิโดนปานใด อย่างน้อยน้อยน้องก็ได้มีความทรงจำดีๆมากมายขอขอบคุณหลายหลายที่เข้ามา
ผักเกษตร มาเลยผักเกษตร ผักเกษตร กินกับหยังกะแซ่บ ผักเกษตร มาเลยผักเกษตร ผักเกษตร กินกับหยังกะแซ่บ
Hey. Hey. ไม่ต้องมารักกู Haters gonna hate ไม่ต้องมารัก
美しい眺めだった。
まだこの世界は僕を飼いならしてたいみたいな望み通りだろう。
ทุกคนครับดิวมีของเล่นใหม่มาใช้ครับทุกคนนี่เลยครับทุกคนเป็นเซรั่มล็อกสิวเซียนของแบรนด์เบเล่นะทุกคนถ้าใครสนใจก็อยู่ใต้คอมเมนต์นะทุกคนอันนี้ดิวก็ซื้อมาใช้เองนะเพราะว่าสิวเซียนเยอะมากเดี๋ยวเราไปลองใช้กันเลย ขั้นตอนแรกนะผมเราก็สำลีมาเช็ดจมูกนะให้ทั่วเลยนะทุกคนเพื่อทำความสะอาดนะผมกลิ่นก็หอมมากอะ แล้วเขาก็ให้ขวดอะไรไม่รู้นะเหมือนน้ำยาทาเล็บแต่ไม่ใช่นะทุกคนแล้วก็กระดาษนะแล้วก็เราก็ทาเลยนะทุกคนนี่ทาไปเลยทาเยอะเลยนะทุกคนแล้วเอากระดาษที่เขาให้อะมาแปะเลยนะทุกคนแล้วก็ทาซ้ำอีกรอบนะทุกคนดู ทาเยอะเลยทาเสร็จแล้วผมเราก็เอากระดาษแปะอีกรอบนะทุกคนรอให้มันแห้งนะทุกคนพอแห้งแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราลอกออกมาดูกันเลย โหย สะใจว่ะพอลอกออกมาแล้วนะทุกคนดูโอ้โหเต็มเลยนะทุกคน เกินขั้นตอนสุดท้ายครับผมแล้วก็ทาเซรั่มปิดรูขุมขนเลยนะทุกคนทาไปทาไป เยี่ยม
จะคอยดูแล take care อย่างดี ให้หนูได้รู้ ไม่ได้พูดเล่นแบบว่าชอบจริง หนูก็รักแท้จะไม่ทอดทิ้งจะน่ารักไปไหนละไม่
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆ กุสามโก้ นะโม
DJ Viking Remix.
เบื่อพวกเก่งแต่ปากแต่ก็ไม่อยากจะจุนจี้คืออยากเอาตีนไปก่ายหน้าถ้าไม่คิดซะว่าเป็นรุ่นพี่ เก่งกันจริงกันจังกับเด็กกับน้องกับนุ่งนี่ ไม่รู้จริงยังกล้าพยองคือนั่นสมองหรือทุน
กลับได้ทุกคำ
กำได้ทุกคำ
เฮ้ย หลอดไฟ
ไลฟอร์ด
ไมโครโฟน
มอนโคไฟ
พอมั่งไม่พอมั่ง
พังหม้อไม่พังหม้อ
เกียร์หนึ่ง
กึ่งเนี่ย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
กามเสีย
เกียร์เป็นหู้
กูเป็น
กาดำกาขาว
กำดา กาวคา
กากัดกับหมู
กูกัดกับหมา
กากินของหมู
กูกินของหมา
กากินขี้หมู
กูกินขี้หมา
เคยไหม
เคย
รสชาติยังไง
ปลาแรมปลาแรม
And you stay up all night.
พูดอีกคำนึงกูตีมึงด้วยคมแฝกแน่
ตอนเป็นเด็กแว้น
ปลื้มใจจังมาเจอแม่ห่างกันจังติดตาหลอด
ตอนเลิกเป็นเด็กแว้น
Smoking พิษไปและกูไม่อยากจะชิดใครปีนี้กูว่ากูฟิตไปเขาเห็นกู getting rich ไง
Draco, Soldier. She make it clap, clap, clap. She make it clap, clap, clap. She make it.
Killer, West Side Killer.
All of that. Mama a party girl, she just want have fun.